ช่อง Sanonoi story ขอเสนอนิทานเรื่อง ไก่เศรษฐี ในค่ำคืนที่ฝนตกอย่างหนัก พายุโหมกระหน่ำ มีชายคนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพัง เพิงกระต๊อบเล็กๆของเขานั้น ถูกลมพัดพัง หลังคากระจุยกระจาย เขามีชื่อว่านายสม ระหว่างที่เขากำลังหลบลมหลบฝนอยู่นั้น ก็ได้มีไก่อยู่สองตัว เนื้อตัวเปียกปอนดูหนาวสั่น เพื่อหลบฝนอยู่ใกล้ๆกับตนเช่นกัน แต่ตรงที่ไก่ยืนอยู่นั้น มันยังมีเม็ดฝนตกอยู่ จึงทำให้ไก่เปียกหมด ฝนที่ตกอย่างรุนแรง เมื่อนายสมได้เห็นจึงตัดสินใจเดินไปอุ้มไก่ทั้งสองตัว เพื่อมาหลบฝนอยู่กับตน พอฝนหยุด เขาจึงต้องกลับไปซ่อมแซมกระท่อมของตน ให้กลับมาเป็นดังเดิม ในเวลาต่อมา กระต๊อบน้อยที่ทรุดโทรมนั้นซ่อมเสร็จเรียบร้อย เจ้าไก่สองตัวนี้ก็ไม่ยอมไปไหน อยู่ใกล้ๆและอยู่กับแกตลอดเวลา ไม่ว่าแกจะเดินไปทางไหน เจ้าไก่สองตัวนี้ก็เดินตาม
เอาละพวกเอ็งจะเดินตามข้าทำไมเจ้าไก่เอ้ย งั้นข้าจะรับเลี้ยงไว้แล้วกัน แต่เอาแค่สองตัวเจ้าก็พอละ ลำพังข้าก็ไม่ชอบเลี้ยงไก่อะไร ขี้เรี่ยราด มันไม่สะอาดบ้านของข้า
พอแกพูดจบ ไก่ทั้งสองตัวก็กระพือปีกดังเช่นดีใจ นายสมจึงไปทำโครงสร้างกระต๊อบเล็กๆ ติดกับกระท่อมน้อยที่ตนเองนอน ให้ไก่ทั้งสองได้อยู่ ต่อมานั้นเป็นเพราะไก่ทั้งคู่เป็นตัวผู้และตัวเมีย จึงทำให้มีไข่ออกมา รุ่งเช้า เจ้าไก่ตัวผู้แสนรู้ ก็ร้องดังลั่น แล้วก็เดินไปหาลุงสม ไปจิกที่ขา แล้วก็ใช้จะงอยปาก ตวัดที่ขาของแก เหมือนจะพูดอะไรกับแกสักอย่าง
เอ็งมีอะไรล่ะ จะให้ข้าไปดูอะไรอย่างนั้นหรือ เอา นำข้าไปที
เจ้าไก่ตัวผู้ก็ได้นำแกเดินเข้าไปในเล้าของมัน พอเข้าไปถึง แกก็เห็นไข่ไก่อยู่5 ฟอง
อ้าว ข้าบอกแล้วไง ว่าจะเลี้ยงเอ็งแค่สองตัวเท่านั้น ถ้าเอ็งออกไข่มาอย่างนี้ มันก็ต้องมีตัวเล็กตัวน้อยมาเดินเพี้ยนพ่านอีก เจ้าไก่นะเจ้าไก่ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวข้าผสมอาหารให้พวกเอ็งแล้วกันนะ
นายสมนั้นก็เดินออกไปซื้อหัวอาหารเพื่อจะมาเตรียมผสมให้ไก่ได้กิน ทันใดนั้น ระหว่างที่แกเดินไป ก็ได้มีชาวบ้านถามข่าวๆว่าในช่วง 2-3 วันก่อนที่ฝนตกหนัก บ้านของแกเป็นอย่างไร แล้วก็ได้พูดคุยสนทนากันปกติทั่วไป จนกระทั่งแกเดินกลับบ้าน เดินไปก็บ่นไป
โอ้ยเมื่อไรข้าจะได้มีบ้านแข็งแรง ให้ได้อยู่สุขสบายดังเช่นคนอื่นเขาบ้างนะ บุญก็ทำนะ กรรมก็ไม่เคยก่อ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้อยู่ได้นอชีวิต
แกบ่นลำพึงลำพัน แล้วก็เดินเข้าไปผสมอาหารให้ไก่
อ้าวลูกมาแล้วมาแล้ว มากินกันเร็ว เดี๋ยวลูกๆของเองก็ฟักออกมาแล้ว เองจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ดูแลลูกๆเองด้วยนะ ข้าละเหนื่อยเหลือเกิน
ทันใดนั้น ลูกไก่ทั้ง5ตัวก็ฟักออกมา และตัวไก่ตัวผู้และไก่ตัวเมีย ก็ได้พาลูกออกมากินอาหารอยู่ที่หน้ากระต๊อบ แล้วก็ได้ใช้เท้าตะกุยดินเป็นรูลึกๆ รวมถึงใช้ปากเขี่ยไปมา นายสมแกจึงแปลกใจว่าทำไมไก่ตัวนี้ถึงชอบเขี่ยดินตรงนี้จนเป็นร่องลึกขนาดนี้จังเลย แกจึงเดินไปดู แล้วก็พบลังไม้เก่าๆหนึ่งลังอยู่ใต้ดิน ที่เจ้าไก่ตัวนั้นไปเขี่ยไว้ แกจึงรีบนำจอบมาขุด
นี่มันรังไม้อะไรเนี่ย ทำไมดูมันใหญ่ขนาดนี้ ด้านในมันมีอะไร ไหน ข้าจะยกเข้ามาดูหน่อยสิ ถอยไปหน่อยเจ้าไก่
แกก็พยายามใช้เสียมงัดก็แล้ว ใช้จอบงัดก็แล้ว แต่ยังไงก็เอาไม่ออก จนต่อมาเจ้าไก่ตัวผู้ ก็ได้ใช้แค่ปากเล็กๆของตนนั้น จิกไปตรงที่เป็นรอยล็อก แล้วทันใดนั้นลังไม้ก็เปิดออกขึ้น นายสมจึงแปลกใจ
โอ้ย ทำไมเองเป็นเพียงไก่ตัวเล็กๆ ถึงมีเรี่ยวแรงได้ขนาดนั้นล่ะ ข้าใช้จอบใช้เสียมงัดยังไงก็ไม่ออกเลย นี่แปลว่าคงจะเป็นของเองละสินะ ถึงเปิดได้
เมื่อแกเปิดดูถึงกับตกตะลึงด้านใน มีทั้งสร้อยคอ แก้วแหวนเงินทองคำมากมาย เหลืองอร่ามตา
นี่เจ้าไก่ มันเป็นของใครกันวะเนี่ย ทำไมแก้วแหวนเงินทองถึงมากมายขนาดนี้ แล้วข้าจะปลอดภัยได้ยังไงเนี่ย กระท่อมยิงหลังเก่าๆเล็กๆแค่นี้ หากมีใครมาพบเห็น จักมาขโมยเอาไปพอดี ข้าจะทำยังไงดีนะ
ระหว่างที่แกพูดพร่ำเพรื่ออยู่คนเดียวนั้น เจ้าไก่ตัวผู้ก็ได้เอ่ยขึ้น
ท่านไม่ต้องกลัวอย่างใดดอก ลุงสม อ้าว เจ้าพูดได้หรือเจ้าไก่ อัศจรรย์ใจจริงๆข้า เหตุใดเจ้าไม่พูดบอกข้าตั้งแต่แรกเรา ก็มันยังไม่ถึงเวลานะสิ แต่บัดนี้มันถึงเวลาอันสมควรแล้ว ข้าจะต้องบอกท่านให้รับรู้ เวลาอะไรที่มันสมควรของท่าน หีบสมบัตินี้ไงเล่า เป็นของต้นตระกูลข้านับร้อยร้อยปีแล้ว ข้ายกให้แก่เจ้าทั้งหมดนี้ เพื่อเจ้าจะได้มาทำบ้านหลังใหม่ที่เจ้าปรารถนา หรือเจ้าต้องการสิ่งใด นำแก้วแหวนเงินทองพวกนี้ ไปใช้ตามสบายเถิด ขอบคุณที่เจ้าช่วยเหลือข้ากับภรรยา และลูกๆของข้าอีก5ตัว ข้าไม่ได้เจ้าวันนั้นในวันที่ฝนตกนะ ภรรยากับข้าคงจะไม่รอดอย่างแน่นอน
เจ้าไก่ได้เล่าเหตุการณ์เรื่องราวทั้งหมดในเมื่อหลายร้อยปีก่อน ไก่ทั้งสองตัวนี้เคยเป็นถึงเศรษฐีที่ร่ำรวยมาก มีแก้วแหวนเงินทองมากมายจากการอุตสาหะ แต่ตนกลับเชื่อคนง่าย หูเบา ถูกพ่อมดใช้เล่ห์กลอุบายหลอกลวง จนทำให้สองเศรษฐีผัวเมียนั้น กินยาที่พ่อมดเสก พ่อมดคนดังกล่าวต้องการอยากจะได้สมบัติแก้วแหวนเงินทอง จึงต้องเสกให้เศรษฐีทั้งสองกลายเป็นไก่ แต่ก็ยังมีพรประเสริฐจากเทวดาบนสวงสวรรค์ ที่ท่านให้เมตตา สามารถช่วยให้สองคนผัวเมียที่เป็นไก่ตอนนี้นั้น ได้มีอายุที่ยืนยาว แต่ไม่สามารถกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ดั่งเดิมได้ เพราะพ่อมดตนดังกล่าวนั้น อยู่บนสวงสวรรค์ เป็นทั้งกึ่งเทวดาและกึ่งยักษ์กึ่งมาร จึงถูกลงโทษให้มายังเมืองมนุษย์ เพราะความโลภอยากได้อยากมี จนในที่สุดก็ได้มาทำให้สองผัวเมีย ที่หูเบาเชื่อคนง่าย ได้กินน้ำที่เขาเสก แล้วก็ได้กลายเป็นไก่ทั้งสองตนนี้ เมื่อนายสมได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาก็ต่างประหลาดใจ ใจหนึ่งก็ไม่เชื่อ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า ไก่สองตัวนี้จะโกหกตนไปเพื่ออะไร และไม่มีไก่ที่ไหนเขาพูดได้ มีเพียงเจ้าไก่สองตัวผัวเมียนี้เท่านั้น ที่พูดได้กับตน ต่อมานายสมจึงตัดสินใจนำทองไปขายจำนวนหนึ่ง เพื่อมาซื้อของสร้างบ้านอย่างดี และทำกระท่อมให้กับไก่ได้อยู่อย่างดีด้วยเช่นกัน ปูรองฟาง แล้วคอยหมั่นทำความสะอาด เล้าไก่ทุกวันไม่ให้สกปรก เรียกว่าตอบแทนบุญคุณเจ้าไก่สองตัวนี้ที่มอบหีบสมบัติหลังใหญ่ให้แก่ตน แกจึงได้สร้างบ้านหลังใหญ่ขึ้นและมั่นคง ต่อมาในช่วงค่ำคืนที่พายุโหมกระหน่ำอีกครั้ง บ้านของแกนั้นก็ไม่พังทลายเหมือนเมื่อก่อนอีกเลย เช้ามาในวันที่ฝนหยุดตก แกจึงรีบไปหาไก่
ท่านพญาไก่ ข้าต้องขอบคุณ เมื่อคืนข้านอนหลับฝันดีมากเลย พอได้แก้วแหวนเงินทองจากหีบสมบัติของท่านแท้ๆ ต่อไปนี้ข้าจะดูแลท่านกับภรรยา และลูกๆอีก5ตัวเป็นอย่างดี และจะรู้จักใช้เงินอย่างประหยัด ไม่ใช้ทิ้งๆขว้างๆ และจะใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่ข้าจะทำได้ ถ้าข้าอยากจะแนะนำเจ้าอีกสักอย่าง เจ้าจะยินดีหรือไม่ นายสม ท่านว่ามาเถิด ท่านต้องการให้ข้าทำอะไร หากไม่เหนือบากว่าแรงข้าก็ยินดีจะทำ เจ้านำทองไปที่ตลาดไปแปลเป็นเงินออกมา และไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ที่อยู่ร้านตาบุญช่วย ร้านตาบุญช่วยคนเดียวเท่านั้น แล้วเจ้าก็นำมาเลี้ยง ข้ารับรองในไม่ช้า เจ้าจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีแน่นอน จริงหรือท่าน ใจข้าก็ไม่ได้อยากร่ำรวยจนถึงกับเป็นเศรษฐีดอก แต่อยากจะลองเป็นเศรษฐีกับเขาดูบ้างสักครั้ง แถมข้ายังไม่ชอบขี้ไก่ แล้วข้าจะเลี้ยงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาล่ะ ในเมื่อท่านแนะนำขนาดนี้ ข้าก็จะลองทำตามดูแล้วกัน
นายสมจึงรีบนำสร้อยคอทองคำไปหนึ่งเส้นแปลเป็นเงิน แล้วก็ได้ไปที่ร้านตาบุญช่วยที่อยู่กลางตลาดเพื่อไปซื้อแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ไก่มาหนึ่งคู่ พอซื้อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจึงรีบกลับบ้าน เพื่อมาทำเล้าไก่ให้อยู่ห่างๆกับบ้านตนเล็กน้อย ไม่ได้ให้ใกล้ชิดกับพญาไก่เศรษฐี เขาจึงทำให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตามพญาไก่บอกกล่าว แล้วก็ได้ทำให้อยู่ไกลจากที่นอนอาศัยของพญาไก่ด้วยเช่นกัน รวมถึงผสมอาหารและดูแลเป็นอย่างดี ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าไก่คู่นี้ที่ตนได้มาจากร้านตาบุญช่วย จู่ๆเกิดฟักไข่ออกมาหนึ่งฟอง แต่ไข่ออกมานั้นเป็นไข่ทองคำ ไม่ใช่ไข่ธรรมดาทั่วไป ระหว่างที่นายสมผสมอาหารให้ไก่นั้น
กุ๊ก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 มาเร็วๆลูก พ่อผสมอาหารให้แล้ว มากินกันเร็ว กินแล้วก็จะได้ฟักไข่ให้พ่อเยอะๆ พ่อจะได้เอามาขายที่ตลาด แล้วก็จะได้เก็บไว้กิน ไม่ต้องไปซื้อไข่กินที่ไหนอีกต่อไปแล้ว
ระหว่างที่แกก้มๆเงยๆ เอาอาหารให้ไก่อยู่นั้น สายตาของนายสมก็ได้เหลือบมองไปเห็นที่ไก่นอน ก็พบว่าเห็นอะไรเหลืองอร่ามตาเป็นประกาย สะท้อนแสบตาตนไปหมด แกจึงตกใจอย่างมาก
เฮ้ย นี่มันไข่ทองคำนี่หว่า
นายสมจึงขยี้ตาดูอีกครั้ง แต่ยังไงก็ยังไม่กล้าหยิบออกมา เขาจึงขยี้ตาแล้วขยี้ตาเล่า ปรากฏว่านั่นก็เป็นไข่ทองคำจริงๆดังเดิม จึงรีบไปที่เล้าของพญาไก่เศรษฐี
ท่านพญาไก่เศรษฐี ท่านไปดูอะไรกับข้าที ไปสักประเดี๋ยวเถิด
ไม่จำเป็นหรอก นายสมพบเห็นแล้วใช่ไหม ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น ไม่ต้องแปลกใจอันใดดอก ข้าตั้งใจที่จะให้เจ้าได้เช่นนี้อยู่แล้ว ข้าจึงเจาะจงให้เจ้า ไปซื้อไก่คู่นี้จากร้านตาบุญช่วยไงเล่า เพราะข้ารู้ดีอยู่แล้ว ว่าไก่คู่นี้นั้น สามารถฟักออกมาเป็นทองคำได้ นี่นับว่าเป็นบุญของเจ้ายิ่งนัก นายสม ข้าขอให้เจ้าจงรักษาคุณงามความดี อย่างที่เจ้าทำอย่างสม่ำเสมอ เจ้าอย่าได้เกิดความโลภในใจตน และเจ้าจะไม่มีวันอับจนต่อไป นายสมจึงตัดสินใจ ซื้อที่ทางเพิ่มไว้ปลูกพืชผักสวนครัว แถมยังทำไร่ทำนา โดยให้ชาวบ้านมาช่วยกันทำ แต่ไม่ได้ให้ค่าแรงชาวบ้าน ส่วนผลผลิตทั้งหมดนั้น แกก็ได้ให้เป็นข้าวสาร และเป็นพืชผักต่างๆ ให้ชาวบ้านนำไปแบ่งกัน เพราะแกไม่คิดจะนำไปขายเลยแม้แต่น้อย ใครผู้ใดในชุมชน หากใครไม่มีกินก็มาเอาได้ตลอดเวลา แกไม่เคยหวง แต่ต้องรู้จักมาช่วยกันทำ เพราะว่าถ้าหากให้ไปเปล่าๆ โดยที่ไม่ต้องให้คนพวกนั้นเสียหยาดเหงื่อแรงกาย เขาจะได้ใจและกลายเป็นขี้เกียจ พอของหมดก็มาขอ แต่เมื่อผู้คนมาร่วมด้วยช่วยกันแล้ว เขาจะเห็นคุณค่าของข้าวของนั้นๆที่ตนทำมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย แต่ได้ผลผลิตไว้กินไว้ใช้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อแม้แต่บาทเดียว นายสมไม่เคยคิดจะนำเงินทองไปแจกให้ใครฟรีๆ เพราะแกคิดว่าเงินนั้นให้ไปไม่ทันเท่าไหร่ ประเดี๋ยวก็หมด บางคนอาจจะเกิดความโลภ พอให้ไปแล้วใช้วันเดียวก็หมด หรือเอาไปใช้โดยไม่มีประโยชน์ มีหนำซ้ำอาจจะกลายเป็นว่า โลภมากเกิดอยากได้อยากมี เห็นว่าตนมีเงินทองมากมาย จะกลายเป็นว่ามาฉกชิงวิ่งราวรักขโมยที่บ้านของตน กลายเป็นดาบสองคม แกจึงตัดสินใจซื้อที่แปลงใหญ่ ให้กับชาวบ้านร่วมกันมาทำนา ทำสวนทำไร่ และชาวบ้านก็จะได้เงินจากผลผลิตที่ขายแล้วนำไปแบ่งกัน ตัวแกไม่ขอรับเงินแม้แต่บาทเดียว ถ้าใครเดือดร้อนจริงๆ หรือเจ็บป่วยไข้ แกจึงจะนำเงินเหล่านั้นที่แกมีทองมากมาย ไปช่วยค่าอยู่ค่ายา หรือรักษากันบางครั้งคราว พญาไก่เศรษฐีนั้นก็ยินดีปรีดากับแกที่ลุงสมแกทำเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หากเราไม่รู้ใจเขาใจเรานั้น เราก็อาจไม่รู้ได้เลยว่า คนที่เราคิดว่าให้เงินทองไปนั้น เขาอาจจะมาแว้งทำไม่ดีกับเราที่หลังได้เช่นกัน ดังเช่นพญาไก่เศรษฐีที่เคยเจอพ่อมด เพราะความโลภที่อยากได้อยากมี เลยทำให้ตนนั้นต้องตกเป็นเหยื่อของพ่อมดคนดังกล่าว เพราะหวังสมบัติของพวกเขา แต่นายสมเขาเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด และเป็นคนจิตใจดี รู้ว่าตนไม่ได้ลำบากเดือดร้อนอะไร เพราะไม่มีลูกไม่มีหลาน ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง แล้วก็ได้เลี้ยงดูไก่ ทั้งพญาไก่และไก่ที่ไข่ออกมาเป็นทองคำ ทำให้ตนมีเงินทองมากมาย ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด เป็นเพราะนายสมนั้นไม่ใช่คนโลภมาก เขาจึงมีเงินมีทองไว้เก็บสะสม ต่อมาพอใกล้ถึงวาระของพญาไก่เศรษฐีแล้ว เขาจึงมาบอกกับนายสมว่า
นายสม ข้าสองผัวเมียใกล้จะหมดวาระทางโลกแล้ว เพราะข้านั้นมั่นใจแล้วว่าท่านเป็นคนดี และเหมาะสมที่จะได้ครอบครองหีบสมบัตินี้ อีกในไม่ช้า ข้าจะต้องไปแล้วนะ ท่านพญาไก่จะไปที่ใดเล่า ข้าจะต้องไปเกิดใหม่นะสิ เจ้าทำบุญให้ข้า ต่อให้ข้าไม่ได้เห็นว่าเจ้าทำบุญให้ข้านั้น ข้าก็รับรู้ได้ ขอบคุณที่พระองค์อิน ท่านประทาน ให้พรแก่ข้า และได้มาพบเจอคนดีๆเช่นเจ้า นับว่าเป็นบุญของข้าสองผัวเมียยิ่งนัก ข้ารับปากว่าจะดูแลสมบัติของท่านเป็นอย่างดี ข้าขออวยพรให้ท่านกลับมาได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์ดังเดิม เพื่อท่านจะได้กลับมาครอบครองสมบัติของท่าน และกลับมาดูแลต่อไปเถิด ข้าจะรอวันนั้น
และแล้วพญาไก่ก็หายตัวไป เวลาก็ได้ผ่านไปถึง50กว่าปี นายสมอายุ105ปี และแล้วก็ได้มีชายหญิงคู่หนึ่ง เป็นผัวเมียเดินเข้ามาหาตนที่บ้านหลังนี้ แล้วก็ได้ยกมือไหว้สวัสดีแก่นายสม
พวกเรากลับมาสวัสดีตาจ้ะ
อ้าว พวกเอ็งเป็นใครกันล่ะ
พวกเรามาเยี่ยมเยียนตา ตาสมจำพวกเราได้หรือไม่
ตอนนี้นายสมก็เป็นตาแล้ว แกจึงขยี้ตา พยายามมองดูดีๆ เห็นในรูปร่างมนุษย์ของสองผัวเมีย สองหนุ่มสาวคู่นี้ แกเห็นในร่างของเขานั้น เป็นพญาไก่เศรษฐี อยู่ในร่างของชายหญิงคู่ผัวเมีย แกจึงดีใจอย่างมาก และแกจึงได้เอ่ยขึ้นทันทีว่า
อ้าว มากันแล้วหรือ ข้ารอวันนี้มานานแล้ว เอาไป เอาไป เจ้ากลับมาเอาของของเจ้าคืนแล้วล่ะสิ ข้าเริ่มจะไม่ไหวแล้วละ รักษาไว้ให้อย่างดี ไม่ขาดตกบกพร่องเลย ว่าแต่ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ใดกันล่ะ
พวกเราอาศัยอยู่ในกระท่อม ป่าน้อยอยู่ฝั่งนู้น
งั้นพอดีเลย ไม่ต้องไปไหนแล้วละ มาอยู่มันซะที่นี่แล้วกัน ข้าก็ฝากดูแลบ้านหลังนี้ รวมถึงเจ้าไก่พวกนั้นด้วยล่ะ และที่ดินชาวบ้าน ให้เขาทำอยู่ทำกิน ก็ช่วยเขาทำจะได้หรือไม่
ได้สิ เรื่องแค่นี้จะยากอะไรล่ะตา
งั้นข้าก็สบายใจแล้วละ ต่อไปคงจะตายตาหลับแล้ว รอวันที่เจ้าสองคนกลับมา เพื่อมาเอาข้าวของพวกนี้ของเจ้าคืนไป หมดเวลาของข้าเช่นกันแล้วละ
สองผัวเมียก็คือพญาไก่เศรษฐี ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ และก็ได้มาอยู่ดูแลนายสมหรือตาสมในเวลานี้ จนต่อมาแกก็ได้ทำหน้าที่ของแกเสร็จสิ้นแล้ว เนื่องจากแกก็อยู่มามาก อายุถึง105 ปี แกจึงตายไปแบบไม่ทุกข์ทรมาน จากไปอย่างสงบ ในที่สุด สองผัวเมีย ซึ่งผู้เป็นเจ้าของสมบัติตัวจริงในหลายร้อยปีก่อนนั้น เขาก็ได้กลับมาครองคู่รัก และก็กลับมาดูแลสมบัติของตนดั่งเดิม อยู่ที่นี่ และทำตามคำสั่งเสียของลุงสมเป็นอย่างดี จนทำให้ชาวบ้านรักใคร่ และชาวบ้านก็คิดตั้งแต่นั้นมาว่า สองผัวเมียนี้ต้องเป็นลูกหลานของลุงสมที่ผู้คนแถวนี้ต่างไม่เคยเห็นกันแน่ ทั้งคู่ก็ได้บอกชาวบ้านว่า ตนเป็นลูกของลุงสมที่อยู่ต่างเมืองมานาน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุข ส่วนพ่อมดที่เคยสาปแช่งให้สองผัวเมียเป็นไก่และให้ดื่มน้ำที่ตนเสกนั้น เขาก็ได้กลายเป็นเวียนว่ายตายเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆ โดนผู้คนจับกินวนไปวนมา นับพันๆปี ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ให้เราได้มีแรงใจทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ